สวัสดีครับทุกคนผม JR ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลเม็กม่าตื่นกับไม่ตื่นกันนะครับ เริ่มจากผลเม็กม่าที่ยังไม่ตื่นเลยนะครับ ผลเม็กม่าจะมีอยู่ร่วมกัน 5 skill นะครับ skill แรก Magma Clap ใช้ความชำนาญ1 mastery skill โอ้ตบมือ จะทำการตบมือแล้วใส่ศัตรูครับ สีสวยมากเลยครับ เท่ด้วยครับ skill ที่2 Magma Corrupt ใช้ 15 ความชำนาญนะครับ โอ้ ดูเหมือนจะทำการนั่งลงครับ จากนั้นก็ โอ้ปล่อยแมกมาไปด้วยครับศัตรูที่เหยียบพื้นจะติด damage ด้วยครับ อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับ นี่ เอาไม่โดน นี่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 อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับ นี่ศัตรูที่เหยียบจะติด จะมีการทำ damage ด้วยครับ skill ที่3 Magma Fist Magma Fist แมกมาปลาครับ ปลาครับ มันจะ Magma Fist จะเหมือนจะมีแมกมาอยู่ด้านขวามือ แล้วก็ทำการปล่อยด้วยครับ ลองอีกรอบหนึ่งครับ นี่นี่นี่กลางอากาศเลยครับอุ้ย damage แรงอยู่นะครับ skill ที่5 Magma Mitraillette นะครับ จะทำการจะมีแมกมาติดอยู่รอบแขนนะครับ อุ้ยเหมือนคลื่นลาวาเลยครับ เหมือนสึนามิลาวาเลยครับ มาดูอีกรอบหนึ่งครับ ดูอีกรอบหนึ่งครับเท่มากเลยครับ damage ก็แรงมากเลยครับ อุ้ย7,000กว่าเลยครับ แรงมากเลยครับ skill ที่4 Magma Fall เหมือนจะทำการมุดดินนะครับทำ damage ไปเรื่อยๆ ให้ศัตรูเหยียบพื้นอุ้ยจะตายแล้ว ศัตรูจะทำการเหยียบพื้น พอปล่อย อุ้ย จะมีพื้นลาวาออกมาด้วย ถ้าศัตรูโดน น่าจะลอยขึ้นหน้าเลย ใช่ด้วยครับ ลอยสูงเลยครับ ต่อไป ผลเม็กม่าที่ตื่นแล้วครับ ผลเม็กม่าที่ตื่นแล้วจะ damage แรงขึ้น และชื่อเปลี่ยนไปด้วยครับ skill แรก Magma Shower Damage แรงมาก เหมาะกับการล่าเจ้ามากเลยครับ นี่ครับ เหมาะกับการล่าเจ้าเลยครับ skill ที่สอง ชื่อ Volcanic App Volcanic Assault skill 2จะทำการชาร์จ แล้วมีเม็กม่าอยู่ขวามือด้วยครับ จะทำการ อุ้ยโอ้ย ไม่โดน ไม่โดน เอาใหม่ครับ เอาใหม่ skill 2ทำการจับศัตรูจากนั้นก็ทำให้ศัตรูปลิวด้วยครับ ดูกันอีกรอบหนึ่งครับเผื่อใครมองไม่ทันครับ นี่ครับ ผมยังมองไม่ทันเลยครับ skill ที่สาม skill ที่สามชื่อ Great Magma Howl Great Magma Howl จะมีเม็กม่าอยู่ขวามือเช่นเคยครับ จะทำการปล่อยลูกไฟขนาดใหญ่เม็กม่าพูดผิดครับ เม็กม่าขนาดใหญ่โดนศัตรูครับนี่หมอนลอยได้ครับ อย่างนี้ครับ อุ้ย ดูดิหมอนลอยเลยครับ มันยังยิงได้ไกลเลยครับ เห็นมอนตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นครับ ผมจะยิงใส่เลยครับ เฮ้ยยะโดนด้วยครับ skill ที่สี่ Volcanic Storm โอ้ มีแดงๆขึ้นมาด้วยครับ เม็กม่ามีควันด้วยครับ น่าจะรุนแรงน่าดูเลยครับ จอแดงเลยครับ นี่หน้าจอแดงเลยครับ ควันก็ขึ้นด้วย หน้าจอแดงทีเลยโอ้มองไม่เห็น skill ที่5 Beast Ride จะทำการขี่อะไรไม่รู้ครับ เหมือนหมาเลยครับ แล้วเสียงก็เหมือนเจ้าทะเลด้วยครับ เสียงเหมือนเจ้าทะเลมากเลยครับ คี Beast of Dark คี Beast ละอะไรก็ช่างเถอะ มันสามารถทำ damage ได้ครับ อย่างนี้ครับ นี่ อีกรอบหนึ่งครับ นี่ โดนมอน สรุปผลเม็กม่า damage แรงมากเลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เดินบนน้ำได้ด้วย ผลเม็กม่ายังเดินบนน้ำได้